สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยก็ขอหยุดในเรื่องของเหรียญสะสมกันก่อนนะคะ วันนี้มาอัปเดต บอนสีนะคะ ที่พี่จอยปลูกไว้ เพราะว่าหลายๆคนก็ถามมาว่าอ้าวพี่จอยไม่ทำบอนสีแล้วเหรอ ก็ยังทำอยู่นะคะ ก็ยังปลูกก็ยังดูแล อย่างดีเลยนะคะ บอนสีสวยงามมากนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็น ก็ทำให้บอนสีหลายสายพันธุ์สวยงาม มากๆเลยนะคะ สวยงามแบบว่าพี่จอยหลงไหลตะลึงตื่นเช้ามาก็ต้องไปชงกาแฟแล้วก็ อ่าเดินดูบอนสีนะคะ บางครั้งก็จะเปลี่ยน กระถางหรือว่าเปลี่ยนดินให้เขาบ้าง แล้วก็ให้ปุ๋ยเขาบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นสมใจเลยนะคะ สวยงามมากๆ สวยงามทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่สุพรรณ นางไหมนะคะ แล้วก็ หลายๆสายพันธุ์นะพี่จอยลืมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะ แล้วก็ มีพระนครนะคะ พระนครด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพระนครอีเหนาด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ พี่จอยจำไม่ค่อยได้นะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าบอนดำ หลายๆอย่างนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยงามของบอนสียังไงก็ยังมีมนต์ขลังอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยด่างนะคะ กล้วยด่างอินโด พี่จอยก็ปลูกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ อ่าไม้ดอกไม้ใบหลายๆอย่างนะคะ วันนี้ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม ถึงแม้ว่าช่วงนี้ราคาของบอนสีก็ไม่ได้หวือหวานะคะ แต่ว่าพี่จอยเลี้ยงเพราะความชอบความพอใจนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ออกขายนะคะ แต่ก็ยังเลี้ยงแล้วก็ดูแลอย่างดีอยู่นะคะ บอนสีต่างๆ แต่ถ้าใครมาขอซื้อพี่จอยก็ขายเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็เอามา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะคะว่าพี่จอยก็ยังเล่นอยู่นะคะ ในเรื่องของบอนสีหรือว่า อ่าไม้ดอกไม้ประดับต่างๆก็ยังปลูกอยู่ทุกวี่ทุกวันก็ยังดูแลอยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะ ให้ความเพลิดเพลิน แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบปลูกบอนสีไม่มากก็น้อยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจะ ขอบคุณมากมายนะคะเมนใต้คลิปไว้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ